เคยไหมครับ ที่ความรักเนี่ยมันมาพร้อมกับราคาที่เราต้องจ่าย แล้วราคานี้มันดันไม่ใช่เงินทองนะ แต่เป็นสิ่งที่มีค่าที่สุด นั่นก็คือศักดิ์ศรีและคุณค่าในตัวเราเอง วันนี้เรามาคุยเรื่องนี้กันดีกว่าครับ โอ้โห ประโยคนี้ผมว่ามันจี้ใจดำใครหลายคนเลยนะ ความรักที่มันบังคับให้เราต้องก้มหัวให้ ต้องทน ต้องยอมลดคุณค่าตัวเองลงไปเรื่อยๆ แค่เพื่อรั้งใครสักคนไว้ ความสัมพันธ์แบบนี้นะครับ ถามว่ามันทำให้เราไม่เหงาไหม ก็ใช่ แต่มันอาจจะกำลังขโมยตัวตนของเราไปจนไม่เหลืออะไรเลยก็ได้ แล้วไอ้ความรักที่มันทำให้ตัวตนของเราค่อยๆหายไปเนี่ย มันเริ่มมาจากความรู้สึกแบบไหนกันแน่นะ มาดูกันในประเด็นแรกเลยครับ ความรักที่ทำให้เราเล็กลง อยากให้ลองถามใจตัวเองดูจริง ๆ จังๆ สักครั้งนะครับ เคยรู้สึกไหมว่าเราต้องทำตัวให้เล็กลง ต้องเงียบขึ้น ต้องยอมมากขึ้น เพื่อให้ความสัมพันธ์มันไปรอด ในสไลด์นี้เปรียบเทียบให้เห็นภาพชัดมากเลยนะครับ คือความสัมพันธ์ที่ดีเนี่ยมันก็เหมือนเราเป็นต้นไม้ที่ได้น้ำอะครับ มันทำให้เราเติบโตกล้าที่จะเป็นตัวเอง แต่ในทางกลับกันความรักที่มันผิดทาง มันจะบีบเราครับ บีบให้เราค่อยๆเหี่ยวเฉา ต้องพูดน้อยลง เรียกร้องน้อยลง ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เริ่มรู้สึกแบบนี้นะครับ นั่นแหละอาจจะเป็นสัญญาณเตือนแรกแล้วล่ะครับ และที่ต้องย้ำเลยนะครับว่า ความรู้สึกแบบนี้เนี่ยมันไม่ใช่การโตเป็นผู้ใหญ่หรือการปรับตัวอะไรทั้งนั้นนะ แต่มันคือการที่เรากำลังหายไปอย่างช้าๆ อย่างเงียบๆ จากชีวิตของตัวเองต่างหาก และพอเรารู้สึกว่าตัวเองกำลังเล็กลง เราจะปกป้องหัวใจตัวเองยังไงดีคำตอบมันอาจจะอยู่ในคำคำเดียวเลยครับคำว่าศักดิ์ศรี คือหลายคนอาจจะเข้าใจผิดนะ ว่าการมีศักดิ์ศรีเนี่ยมันคือความหยิ่ง คือการไม่ยอมใคร แต่จริงๆ แล้วมันไม่ใช่เลยครับ มันคือการที่เราเข้าใจขอบเขตของตัวเอง คือการที่เรารู้ว่าเส้นแบ่งมันอยู่ตรงไหน จุดไหนที่เราควรจะยืนหยัดเพื่อคุณค่าของตัวเอง และจุดไหนที่เราถอยไม่ได้อีกแล้ว พูดง่าย ๆ เลยนะ การมีศักดิ์ศรีก็คือ การที่เราปฏิเสธ ปฏิเสธที่จะถูกมองเป็นแค่ตัวสำรอง ปฏิเสธที่ต้องวิ่งไปร้องขอความรักจากใคร และที่สำคัญที่สุดเลยนะ คือการปฏิเสธที่จะทนกับการไม่ให้เกียรติ แค่เพื่อจะยื้อความสัมพันธ์ที่มันพังไปแล้ว ให้อยู่ต่อ เอาละครับ มาถึงส่วนที่สำคัญมากๆ แล้วเราจะรู้ได้ยังไง ว่าความสัมพันธ์เนี่ยมันกำลังล้ำเส้นศักดิ์ศรีของเราเข้ามาแล้ว นี่คือสัญญาณเตือนที่เราต้องใส่ใจเลยครับ จำกฎข้อนี้ไว้ให้ดีเลยนะครับ คือสิ่งพื้นฐานที่สุดของความรักเนี่ย มันควรจะเป็นสิ่งที่เขามอบให้เราเอง ไม่ใช่สิ่งที่เราต้องไปร้องขอมา ความชัดเจน ความเคารพ ความสม่ำเสมอ แล้วก็การให้เกียรติ นี่คือสี่เสาหลักของความสัมพันธ์ที่ดีเลยนะ ถ้าเราต้องคอยไปวิ่งไล่ตาม ไปร้องขอสิ่งเหล่านี้อยู่ตลอดเวลา อยากให้ลองกลับมาถามตัวเองดูดีๆนะครับว่า ความรักครั้งนี้มันคุ้มค่ากับความเหนื่อยของเราจริง ๆ หรือเปล่า อันนี้อาจจะเป็นความจริงที่ฟังแล้วเจ็บนิดนึงนะครับ แต่การที่เรายอมเจ็บเงียบๆเนี่ย มันไม่เคยทำให้ใครหันกลับมาเห็นค่าเราได้เลย จริง ๆ นะ คนที่ไม่เคยเคารพเราตั้งแต่แรก เขาก็จะไม่เปลี่ยนหรอกครับ เพียงเพราะเรายอมเจ็บ มันมีแต่จะทำให้เราค่อยๆ หมดแรงแล้วก็หมดใจไปเอง และแล้วมันก็มาถึงทางแยกที่สำคัญที่สุด จุดที่หลาย ๆ ความสัมพันธ์ต้องเจอ นั่นคือจุดที่เราต้องเลือกระหว่างเขากับตัวเราเอง สไลด์นี้สะท้อนภาพได้ดีมากเลยครับ คือตอนเด็กๆ ตอนวัยรุ่น เราอาจจะกลัวที่สุดก็คือการเสียคนที่เรารักไป แต่พอเราโตขึ้น เราจะเริ่มรู้แล้วว่า เฮ้ย สิ่งที่มันน่ากลัวกว่านั้น คือการที่เราเสียความเป็นตัวเองไปในความสัมพันธ์ต่างหาก เพราะสุดท้ายแล้วอะนะ ความสัมพันธ์ที่ต้องแลกมาด้วยศักดิ์ศรี ต่อให้ได้อยู่ด้วยกันต่อ มันก็เหมือนเราต้องใช้ชีวิตอยู่ใต้เมฆฝนตลอดเวลาครับ มันไม่มีทางมีความสงบสุขที่แท้จริงรออยู่เลย นี่แหละครับ คือมาตรฐานของความรักที่ดี ความรักที่มันใช่จริง ๆ มันจะไม่บีบให้เราต้องเลือกระหว่างหัวใจที่รักเขา กับการนับถือตัวเอง สองอย่างนี้มันควรจะเดินไปข้างหน้า เติบโตไปพร้อม ๆ กันได้สิครับ แล้วถ้าเราตัดสินใจเลือกตัวเราเองล่ะ ชีวิตหลังจากนั้นมันจะเป็นยังไง มาดูกันในบทสุดท้ายครับ การรักตัวเองให้ได้เมื่อต้องอยู่คนเดียว พอเราหยั่งรากในคุณค่าของตัวเองได้ลึกพอแล้วนะครับ เราจะเป็นอิสระเลย โซ่ตรวนของความกลัวทุกอย่างมันจะขาดสะบั้น เราจะไม่กลัวการถูกทิ้ง ไม่กลัวการไม่ถูกเลือก เพราะเรารู้ดีว่าต่อให้ไม่เหลือใคร เราก็ยังมีตัวเราเองอยู่เสมอ เพราะความจริงที่สุดในชีวิตก็คือ ในวันที่ความรักมันจบลง คนรักอาจจะเดินจากไปจากชีวิตเรา แต่คนคนเดียวที่เราจะต้องอยู่ด้วยไปจนวันสุดท้ายของชีวิต ก็คือ ตัวเราเอง คำถามสุดท้ายที่อยากจะฝากไว้ให้คิดกันนะครับ คือคนที่เราเห็นในกระจกทุกวันนี้ คนที่เราใช้ชีวิตอยู่ด้วยทุกวันเนี่ย เป็นตัวเราในเวอร์ชั่นที่เราภูมิใจ และอยากจะอยู่ด้วยไปตลอดจริง ๆ หรือเปล่า ลองถามใจตัวเองดูนะครับ